สวัสดีนะครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เรานะครับได้ฟังข่าวลือโปเกมอนซอร์ดและก็โปเกมอนชิลด์นะครับกันในคลิปก่อนนั่นก็คือคลิปนี้ครับ ฟังกันหรือยัง ใครที่ยังไม่ดูนะครับ ไปเสพก่อนก็ได้ครับ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันมีอะไรบ้างที่ผมได้พูดถึงไปนะครับ เอาละครับผมนะครับก็เป็นแฟนโปเกมอนคนหนึ่งนะครับที่ได้ติดตามข่าวมาระยะหนึ่งแล้วสำหรับโปเกมอนซอร์ดแล้วก็โปเกมอนชิลด์ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็ไปเสพข่าวพวกเป็นข่าวลือนะครับ แล้วก็เป็นข่าวหลุดออกมาบ้าง มันก็ไม่ได้มีข้อเท็จจริงนะครับ หรือมีข้อมูลจริง ๆ หลุดออกมาหรอก แต่ผมรู้นะครับว่าเพื่อนๆนะครับชอบการมโนครับ แล้วก็ทฤษฎีคิดไปเรื่อย เลยคิดว่าจะทำคลิปนี้ออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้หลังจากที่เกมปล่อยออกมาแล้วนะครับ ก็คงเห็นว่าแม่งต้องกาวมากแน่ๆเลย <laughs> ในช่วงระยะเวลานี้นะครับ หลังจากที่ผมทำคลิปก่อนไปเนี่ย ไม่ได้มีข่าวของจริงปล่อยออกมาเลยนะครับ ไม่มีเลย ซึ่งประเด็นใหญ่ๆนะครับที่ผมติดตามเนี่ย แล้วก็เป็นกระแสมากที่สุดนะครับของข่าวโปเกมอนซอร์ดแล้วก็โปเกมอนชิลด์เนี่ย ก็คือเรื่องของโปเกมอนเริ่มต้นทั้ง 3 ตัวนี้ครับอ๋อมันเป็นกระแสยังไงครับ กระแสเรื่องของการพัฒนาร่างครับร่างสุดท้ายครับ ก็รู้กันอยู่นะครับว่าร่างสุดท้ายเนี่ยมันมีผลนะครับการเลือกโปเกมอนตัวแรก ถูกต้องปะเฮ้ยตัวนี้มันเท่กว่าร่างสุดท้ายเลือกตัวนี้ดีกว่า สิ่งที่ผมได้ค้นหามานะครับ ก็จะเป็นข่าวลือ ข่าวหลุด หรือจะเป็น rumor อะไรก็แล้วแต่ครับ rumor คือข่าวลือนั่นแหละ อยากบอกเพื่อนๆว่าจงจำไว้ว่า สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยเป็นข่าวปลอมล้วนๆครับ แต่ถ้าเกิดมันโชคดีไปเป็นข่าวจริงเนี่ยก็ดีไป งั้นผมขอเริ่มเกริ่นกันเลยนะครับมา เรื่องนี้ครับผมหวังว่าน่าจะเป็นข่าวจริงนะ คือทาง Twitter นะครับ Nintendo อเมริกานะครับ ได้ทวิตลงเกี่ยวกับยิมครับไอ้ยิมที่ผมสงสัยนั่นแหละว่ามันใช่ยิมหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจ คือทวิตนี้นะครับเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยไม่เรียกว่ายิมลีดเดอร์แต่ถูกเรียกว่ายิมมาสเตอร์โอ้ แม่งมันดูเท่กว่าเดิมวะโอเค สรุปว่ามันคือยิมแน่นอนครับ แต่ทำไมต้องเปลี่ยนชื่อ เออวะทำไมต้องเปลี่ยนชื่อวะ หรือแค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆให้มันดูขลัง ดูเก่ง หรือมันไม่ใช่ยิมธรรมดา อาจจะมีอะไรที่ท้าทายกว่าเดิม หรือว่ายากกว่าบททดสอบที่เราเห็นใน Gen 7 ของ Sun Moon ถ้ามันยากกว่า Sun Moon นะครับผมว่าแม่งนรกแตกมาก เพราะว่าอันต้าซาตามูนนี่ก็ยากแล้ว ตอนผมได้อ่านเนี่ย ผมคิดถึงพวกวาตารุ แล้วก็เกนจินะครับ ซึ่งเขาอิงตัวเองว่าเป็น Dragon Master การที่เราจะเข้าไปยิม master ได้เนี่ย ผมคิดว่าเราจะต้องมีโปเกมอนธาตุนั้นๆ หรือเปล่า เหมือนกับโปเกมอน Let's Go ครับ ที่แบบว่าจะต้องมี โปเกมอนธาตุน้ำหรือว่าจะเป็นโปเกมอนธาตุพืช ถึงจะสามารถเข้าไปสู้ในยิมได้ อะไรอย่างนี้ หรือว่าจะโหดๆเหมือนกับภาค Let's Go เลยแบบว่าเป็นพิกาชู Master กิราดอส Master หรือว่าจะเป็นเมตาพอด Master คาตาปี้ Master นึกออกป่ะ ไอ้พวกนี้จะมีความเก่งตรงที่ว่ามันจะมีค่าที่เต็มแล้วก็มีหรือจะมี move แปลกๆที่มันดักทางกันเองนะครับ แต่ยอมรับครับว่า Let's Go เนี่ยมันโหดจริงๆนะครับไอ้พวก Master ทั้งหลายแหล่เนี่ย แต่มันก็คงยากครับ เพราะว่ามันคือ Trainer Master นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้โพสต์ลงใน Fanpage ตัวเองนะครับ ผมก็ได้อ่านคอมเมนต์ครับ แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งครับ เขาบอกมาว่า อาจจะมี Gym Leader แหละ แต่ว่าน่าจะมีบอสใหญ่อยู่ด้านหลังอีกทีหนึ่งเป็น Gym Master เอางี้กลับกลายเป็นว่า Gym Leader เป็นลูกน้องซะงั้นเหรอ Gym Leader เลยนะเว้ย Leader หากเป็นอย่างที่แย่ที่สุดนะครับ ก็คือมันก็แค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆไม่ได้มีอะไรเลยไอ้นั้นก็แย่ไป แล้วตกลงว่าไอ้สัญลักษณ์นั้นน่ะมันคือสัญลักษณ์ Gym Master ใช่หรือไม่ ผมก็บอกว่าผมก็ไม่รู้นะ แต่หวังไว้ว่าจะเป็นยิมที่เก่งแล้วก็โหดๆแล้วกันนะครับ แต่ว่าไอ้ที่เด็ดไปกว่านั้นเนี่ยมันคือว่าเจ้าของทวิตเนี่ย Nintendo อเมริกาเนี่ยดันลบทวิตนี้ออกไปครับ คืองงมากว่า เฮ้ย เอ้า แล้วเองจะลบทวิตนี้ทำไมอ่ะ นั่นแหละครับทำให้เรื่องนี้ครับถูกพูดถึงในช่วงนั้นระยะหนึ่งครับทำให้มองได้หมด2แง่ครับ ก็คือ 1. ลงข่าวผิดเลยลบ 2. ลงถูกแล้วแต่ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องเปิดเผย แล้วก็หลังจากนั้นครับ ข่าวก็เงียบหายไปเลยครับ จบแค่นี้ครับ ใช่นะครับมันมีแค่นี้แหละ ก็ต้องดูครับว่าในอนาคตเนี่ยข่าวนี้จะวนมาอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าเป็นข่าวใหม่ แต่หวังว่าน่าจะเป็นข่าวเดิมนะ อันนี้น่าจะเป็นข่าวจริง หลังจากที่ข่าวหลุดมาปุ๊บอะพอเขาลบปุ๊บเนี่ยเว็บอื่นๆครับรวมถึงเว็บเซเลบี้ที่ผมคิดว่าเว็บนี้แม่งแม่นแม่นไม่เรื่องของข่าวอะยังไงอะมันต้องใช่แน่ๆผมก็ปักธงเชื่อมาแล้วนิดนึงนะครับลำดับต่อมาครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับก็คือเรื่องของโปเกมอนตัวใหม่ครับไม่รู้ครับว่ามันจริงหรือเท็จแต่ว่ามันหลุดมาทีนี่คือมาเป็นคลิปเลยนะแต่ดูเวลแล้วเนี่ยมันเหมือนจะเป็นของจริงอ่ะมันดูจริงจังมากอ่ะผมก็พยายามหาแล้วว่ามันใช่หรือเปล่าวะพยายามหาต้นตออะไรเงี้ยคือผมก็หาไม่ได้ว่ามันจริงหรือเปล่าถามว่าโปเกมอนตัวนี้เป็นอะไรโปเกมอนตัวนี้ครับเป็นโปเกมอนธาตุแมลงนะครับแล้วก็มังกรไม่มีชื่อบอกนะครับมันชื่อว่าอะไรนะครับถ้าเกิดเราดูสถานที่รอบๆนะครับมันอยู่ภายในถ้ำครับอยู่ในถ้ำแปลว่าต้องอยู่แบบลึกๆนิดนึงสิ่งที่เพื่อนๆเห็นนะครับรู้สึกยังไงกันบ้างครับหน้าตาของมันความรู้สึกแรกที่ผมเห็นนะครับก็คือมันเป็นโปเกมอนมังกรใช่ไหมหน้าตาเนี่ยมันดูขี้แยมากมีเหมือนจะร้องไห้ไม่รู้มันติดสถานะหรือเปล่านะแต่มันขึ้นชื่อว่าเป็นมังกรแล้วเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับดูเมล่าก็ได้แบบว่าตัวมันเนี่ยอาจจะดูแบบเก็บกดแล้วก็แปลงร่างครับเป็นร่าง3มันก็เลยดูโหดขึ้นอย่างนั้นมั้ง <laughs> อย่างนั้นนะถ้าเกิดตัวนี้ครับเป็นของจริงนะครับโอกาสที่จะเป็นซูโตโกมอนครับก็ดูน่าสนใจระดับเดียวกันกับไคริวแล้วก็เมตากอสอะไรอย่างเงี้ยมาต่อครับมาดูกันที่เรื่องสุดฮอตครับของช่วงนี้กันเลยครับในบรรดาโปเกมอนทั้งธาตุหลักแล้วก็ธาตุรองนะครับที่ธาตุไม่ซ้ำกันเนี่ยยังไม่มีอยู่ในเกมเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ normal หิน ต่อสู้ fairy ดิน fairy หรือว่าจะเป็นไฟฟ้าพิษอะไรทำนองนี้ครับที่มันไม่มีอยู่ในเกมเนี่ยคือมันมีโอกาสนะครับเหมือนกันที่โปเกมอน3ตัวร่างสุดท้ายครับจะได้ธาตุใหม่ที่ไม่ซ้ำกับโปเกมอนเริ่มต้นตัวอื่นๆครับ อดีตโปเกมอนเนี่ยธาตุไฟเนี่ยโดนล้อมาบ่อยมากผมเคยพูดในคลิปก่อนแล้วจะมีธาตุต่อสู้นะครับเป็นธาตุรองเช่นกันก่อนเนี่ยมันมีบาชาโมโกคาซารุแล้วก็เอ็มบูโอนะครับสุดท้ายเนี่ย combo นะครับไอ้ธาตุต่อสู้เนี่ยมันก็มาแตกตอน gen 6ก็คือตอนมาฟ็อกซี่เป็นธาตุไฟแล้วก็พลังจิต แต่พอมาเป็นกาโอกาเอ็นเนี่ยแม้จะเป็นร่างกายที่กำยำแล้วเนี่ยก็เป็นธาตุไฟแล้วก็มืดครับ แต่รอบนี้เนี่ยผมคิดว่าเกมฟรีก็คงแบบว่าเองจะมาล้อธาตุต่อสู้อย่างเดียวไม่ได้นะเว้ยเปลี่ยนบ้าง ทำให้ผมเชื่อว่ายังไงยังไงเนี่ยต้องเป็นธาตุอื่นแน่นอนไม่ใช่ต่อสู้นะครับ แล้วก็มีทั้งข่าวลือนะครับแล้วก็ข่าวมโนครับเรื่องของร่าง3ที่มีมาเรื่อยๆจริงๆว่าจะเป็นธาตุนู้นธาตุนี้คือผมได้มองหลายๆอันนะครับที่เป็นข่าวลือเนี่ยหรือว่าเป็นสิ่งที่มโนขึ้นมาเองเนี่ยผมได้สำรวจเห็นว่าน้องกระต่ายไฟนะครับพีบันนี่เนี่ยแนวโน้มธาตุรองเนี่ยจะเป็นไฟฟ้ามากๆครับเพราะเรื่องของความเร็วที่มันเป็นกระต่าย ถ้าเกิดอิงจากตัวที่มีครับอย่างเช่นตัวนี้ ใช่ไหมมันดูเร็วนะครับถ้าเกิดเป็นร่างเมกา ส่วนเมสซอนเนี่ยก็คือ น้องกิ้งก่าน้ำจะหนักไปทางธาตุผีมากกว่าซึ่งผมมองว่ามันมีตัวเดียวในเกมครับที่เป็นน้ำผีนะครับก็คือเจ้าบลูเกลครับ ถ้าเกิดมันจะสร้างบทบาทให้กับน้ำผีมากขึ้นเนี่ย โอกาสมันก็มีอยู่ ต่อมาครับเรื่องสุดท้ายครับน้องลิงสาหร่ายครับซารุโนริครับตัวนี้เนี่ยมาเพียบเลยครับมาถึงธาตุนะครับธาตุรองเนี่ยผมขอไม่พูดถึงแล้วกันครับไม่ได้ลำเอียงนะแต่มันเยอะมากผมก็แบบคัดกรองไม่ได้ว่าเองจะเป็นธาตุอะไรดีวะสำหรับธาตุรองที่ผมเดานะครับ ยังไงยังไงเนี่ยการที่จะมีธาตุรองนะครับมันต้องไม่มี3ธาตุหลักผสมแน่ๆครับเช่นแบบ อย่างเช่นฮิบานี่เนี่ยอาจจะไฟพืชหรือจะเป็นไฟน้ำอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้นะครับไฟน้ำพืชไฟอะไรเงี้ยไม่มีทาง มาต่อครับโค้งสุดท้ายเลยครับ ผมเนี่ยได้เห็นมาอยู่เรื่องหนึ่งครับผมก็อยากให้มันเป็นจริงมากๆเลยนะเรื่องของโปเกมอนเริ่มต้น Gen 2ครับเมกาเนียมบัคคุฟุนหรือว่าโอเดรุหรือว่าที่เรารู้จักกันครับก็คือชิโกริต้าฮิโนฮาราชิแล้วก็วานิโนโกะครับ มันไม่ใช่ข่าวลือนะ แต่มันถูกพูดกันมาจนเอาไปลงเป็นข่าวอะในเรื่องของต่างชาติว่าเฮ้ยไอ้3ตัวนี้เนี่ยควรจะมีเกราะให้มันใส่มันอิงจากเกราะไอ้ข่าวนู้นอะไอ้ Armor Evolution อะถ้าเกิดมันมีระบบนี้นะควรจะให้มันมีสำหรับ3ตัวนี้และทำไมไปใส่ให้มิวทูกับลิซดอนควรทำอะไรสักอย่างกับ3ตัวนี้จืดจางเหลือเกินและผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็อยากเห็นบาคุฟุนครับ power up บ้างแหละมันอาจจะเป็นความทรงจำดีๆอ่ะอาจจะเป็นภาคแรกของหลายๆคนอ่ะโกซิลเวอร์อ่ะ จริงไหม โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับข่าวนะครับ เห็นไหมว่ามันไม่มีอะไรเลยมันมีแต่ข่าวที่แบบเป็นข่าวลือไอ้ข่าวจริงก็มีแค่ข่าวแรกนะครับว่า มันยิมมาสเตอร์เนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าถ้ามันมีจริงมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวันนี้ครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับเป็นไงกันบ้างครับ รู้สึก อยากลุ้นกันต่อหรือเปล่าว่าจะเป็นท่าอะไรนะครับ แต่ว่าไอ้ท่าที่แบบมันยังไม่เกิดขึ้นในเกมเนี่ย มันมีราวๆประมาณ 25 รูปแบบนะครับ ที่ยังไม่มีนะครับ ซึ่งก็เยอะนะ เยอะมากๆ โอเค ใครที่ติดตามข่าวโปเกมอนซอร์ดแล้วก็โปเกมอนชิลด์นะครับ ก็ รอกันต่อไปนะครับ ผมก็ติดตามเช่นกันนะฮะ โอเค ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ และเราครับไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ